สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำเสนอเกี่ยวกับ Comments ความคิดเห็นของแฟน volleyball เกาหลีใต้นะครับหลังจากที่ทีมชาติไทย U20 ปีเนี่ยเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ U20 ปีในการแข่งขัน volleyball ชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนะครับทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยคว้าอันดับ 3 ของรายการนี้นะฮะชนะเกาหลีใต้ 3-2 เซตนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าน้องๆเนี่ยก็ทำอย่างเต็มที่นะครับสามารถเอาชนะแล้วก็ล้างแค้นเกาหลีใต้ได้สำเร็จนะฮะหลังจากที่รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเราแพ้เข้ามานะฮะก็ต้องบอกว่ารายการนี้เนี่ยก็เป็นรายการที่น้องๆเนี่ยต้องไปปรับปรุงฟอร์มการเล่นต่างๆไปเรียนรู้ต่างๆให้มีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นสู่ชุดใหญ่ต่อไปในอนาคตนะครับส่วน Comments เกาหลีใต้เนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะก็ฝากกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโดยมุมมองแรกของแฟน volleyball เกาหลีใต้นะครับบอกว่าแพ้ไทยทั้งชุดใหญ่และชุด U20 แล้วเนี่ยกลับมาฝึกให้หนักเลยนะน้องๆมุมมองต่อมานะครับโดนไทยแก้แค้นจนได้ช่วงนี้แพ้ไทยทั้ง2ชุด Comments ต่อมานะครับพลาดเสียท่าเซตแรกให้ไทยจนทำให้ไทยมีโอกาสในเกมนี้มากขึ้นต้องแก้ไขให้เยอะขึ้นนะความคิดเห็นต่อมานะครับอย่าเสียใจไปนะทุกคนวันนี้เราเล่นดีแล้วแค่จังหวะบางจังหวะไม่เป็นใจสำหรับเกาหลีแค่นั้น Comments ต่อมานะครับเป็นแมตช์ที่ดูน่าลุ้นมากๆสำหรับ volleyball เด็กไทยก็ไม่ยอมเราเราก็ฆ่าไทยไม่ตาย Comments ต่อมานะครับกรรมการช่วยเราหลายแต้มเหมือนกันนะเนี่ยความคิดเห็นต่อมานะครับช่วงนี้ไม่ค่อยถูกปากกับต้มยำไทยเท่าไหร่แพ้ทั้ง2ชุด Comments ต่อมานะครับแพ้เพื่อชนะในอนาคตทุกคนมีโอกาสปรับปรุงตัวอีกเยอะขอแค่อย่าท้อ Comments ต่อมานะครับผมผิดพลาดกันทั้ง2ทีมสรุปเราพลาดมากกว่าไทยในจังหวะสำคัญ Comments ต่อมานะครับเด็กไทยชนะเราพวกเขาคงมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยส่วนเราต้องแก้ไขข้อผิดพลาดต่อไป Comments สุดท้ายนะครับสาวไทยสู้สุดใจมากๆวันนี้คงต้องยอมเด็กไทยคงได้เจอกันในหลายๆรายการแน่นอนและนี่นะครับก็เป็น Comments ของแฟน volleyball เกาหลีใต้ที่แอดมินไปสอบหามาได้นะฮะก็ต้องบอกว่าให้กำลังใจทั้ง2ทีมนะทั้งไทยแล้วก็เกาหลีใต้นะครับเป็น volleyball เด็กก็ยังมีข้อผิดพลาดมีจังหวะสำคัญที่ไม่สามารถทำแต้มได้นะฮะกลับไปฝึกฝนไปสู้กันต่อเพราะว่ายังไงเนี่ยต้องมีรายการที่ไทยเกาหลีจีนญี่ปุ่นเนี่ยได้เจอกันแน่นอนนะครับในระดับเอเชียนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ